มันโยกแล้ว ปลาอะไร
น่าจะไอ้นี่ไอ้ละ
อ๋อไม่ใช่ครับ
กระแทกหัวปึ๊ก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 มันไม่กดแรง
ครับ
พี่เปลี่ยนเอาคันใหญ่มาเล่นด้วย
โอ้ย
เออวิ่งแล้วเว้ยวิ่งแล้วเว้ย
ยังก็อินซีได้
ไม่ใช่ไม่ใช่หูแพหูแพผมเห็นแล้วหูแพหูแพ
แบนมาแล้วเมื่อกี้แม่งสันหลัง เพิ่งรู้สึกตัว ได้เล่นกันแล้ว
กัดเหยื่อ40อะเพราะว่าไม่ไหวอะ
ครับ
มันไหลเร็วมาก
ครับ เอาเรื่อง วนมา
โอ้โห มาไต่
นี่ครับผม
กับเวท แจม
มาแล้ว นี่ครับผม
ครับหูแพมาอีกตัวแล้วครับ
ครับ เอาจนได้
เคซี่จิ๊กครับ40 กรัมสีชมพูหวานแหววเลย